ชาเลนจ์กินของเปรี้ยวที่ห้ามเปรี้ยว
เย
เจอ ตอนนี้นะก็อยู่กับพี่เดชนะ
้
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะ อันนี้คือกินของเปรี้ยวที่ห้ามเปรี้ยว ห้ามแสดงอาการออกมา ถ้าแสดงอาการออกมาใครแพ้โดนดีดมะกอก
ได้เลย
โอเค เราจะเริ่มจากอันนี้ก่อน
กี่เม็ด
ใครเคยกิน
กี่เม็ด
เอากี่เม็ด
เอาสองเม็ดสองเม็ด
ว่ามา ชัวร์
เม็ดเดียว
แน่ใจใครออกอาการก่อนโดนนะ อ่ะสองเม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวกินพร้อมกัน ได
ห้ามแส้ดงอาการใช่ไหม
ได้ใครแสดงอาการก่อนก็ก็โดนอ่ะ อ่ะดูให้ดูให้ดูให้ดูพร้อมนะ <laughs> เอา หนึ่งสองสาม
อืม ลมพัดเย็นดี
ทำไมตามึงแปลกๆ
ไม่มีอะไร
ชัวร์
สบายมาก
เฮ้ยเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆอีกดิ ก็ไม่เห็นเปรี้ยวป่ะ
อืม เฉย
ใครออกอาการวะเนี่ย
ๆไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มึงทำได้ไงอ่ะ
มันไม่เปรี้ยว
เนี่ยตามึงเริ่มหยี
ตากุฏิอยู่เลย
เดดดีดี เอ้ยอันนี้หวานแล้ว
<laughs> อืม
ไม่ออกนะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะอันนี้รอดเหรอโอเคอันต่อไปเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะว่าพี่เดชมันแอบหรือเปล่าแต่ว่าจับไม่ได้นะเพื่อนๆอ่ะมาดูอันนี้
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีสบายมาก
อันนี้โอเล่ เขาบอกว่าเปรี้ยวสะใจ
อืม
อ่ะคนละกี่เม็ด
สองสามเลยป่ะ
เออมาคนละสามไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวดูที่ห่อดิเขามีอะไรปะ เขามีเขียนอะไรไหม
วิตามินซีสูงซะด้วย
อ่ะเรามาแกะเลยสามเม็ด เดี๋ยวกินทีเดียวอุ้ยเม็ดสีแดงว่ะนี่ โอเล่ <laughs> รอบนี้มึง <laughs> มันต้องมีโดน นี่สามเม็ดได้ยัง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มา
มาสามเม็ดให้ดูก่อนให้ดูก่อนโกงเปล่าอ่ะ
เห็นเปล่าวะ
เห็นเห็นนะหนึ่งสองสาม
อืม ไม่มีความรู้สึกว่าเปรี้ยวเลยนะ
มึงทำไมตามึงเกินจัง
ไม่มีไม่มี
โคตรเปรี้ยวอ่ะหืม
สบายมาก
ไม่แต่เมื่อกี้แรงมันก็แข็งแล้วนะเด็ด
ไม่มีเลย
หืม
ไม่มี
อ่ะเอาแพ้แพ้ดีด
อืม อ่อนมากเลย
โอ้ยดีดขั้นนี้นะโอ้โหชิวๆนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยอยากให้ทำคลิป
โอ้
ชาเลนจ์ อะไรอีกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ